สวัสดีครับกลับมาพบกับ ANUWAT RCSCALE อีกครั้งนะครับวันนี้เราจะมารีวิว unbox นะครับ แกะกล่องของ รถขุด LESU PC360 นะครับ เรามาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง กล่องใหญ่มาก น้ำหนักประมาณ 22 กิโลครึ่งนะครับ เปิดมาเจอก็ คู่มือ ก็จะมี รายละเอียดชิ้นงาน แล้วก็ติ๊กเกอร์ แล้วก็วิธีการประกอบนะครับ ขั้นตอนเหมือนชุด kit ประกอบเลย แล้วก็มาดูกันนะว่า มีอะไรให้บ้าง อันนี้เป็น ไฮดรอลิก <coughs> บูมนะครับ บูม บูมอีกตัวหนึ่ง นี่เป็นของ บุ้งกีนะครับ bucket นี่เป็นของ arm ตัวยาวสุด หัวใจของ รถขุดเลยครับ นี่ ปั๊ม รุ่นใหม่ ตัวใหญ่มาก มีเกจพร้อม อันนี้เป็นพวก body นะครับ ส่วนประกอบของ body ตรงนี้ตัวปิด ใต้ track รองรับ roller ตรงนี้น่าจะเป็น ส่วนของ body นี่เป็นตัว body สวยมาก ทั้งชิ้นเลย ขึ้น CNC ทั้งชิ้น พวกน็อต พวกแกน roller พวก ตัวข้อต่อสายไฮดรอลิกนะครับ แล้วก็ตัว ยึดสาย ยึดท่อทองเหลือง ท่อแป๊บ มีเครื่องมือประแจ นี่เป็นตัว เฟืองเอว นี่ฝาครอบ ฝาปิด ตัวเอวตัวมด ตัวจุดหมุน ตัวใหญ่มาก หนักด้วย นี้ น่าจะเป็นถังน้ำมัน ยิงทรายมาพร้อม ก็มีเครื่องมือพวก ไขควงหกเหลี่ยม ตัวแท็กตัวเดิน สวยงาม ตัวใหญ่มาก นี่จะเป็น oil cooling นะครับตัวระบายอากาศ นี่เป็นพัดลมระบายอากาศ เครื่องมือ มีคันน็อตสกรูตัวเล็กนะครับ หัวหกเหลี่ยม ก็เป็นแท็กอีกตัวหนึ่ง แท็กขวา มีมอเตอร์อะไรพร้อม 12 โวลต์ 86 รอบ ต่อไป อาร์ม สวยมาก เนียนกริบ เป็นกันตก ติด body ฮะ <coughs> นี่เป็นตัว ดัน ต่อจาก track นะครับ เป็นตัว ใส่ roller ข้างใน roller ตัวดัน track ซ้ายขวา มาถึงนี่เลยตัวใหญ่ บูม ตัวใหญ่มาก จะเทียบกับอะไรดี เทียบอะไรให้ดูดี ตัวใหญ่มาก เดินแป๊บมันเรียบร้อย เดี๋ยวต้องรื้อทำสี ชั้นแรกก็หมดไป เราอยู่ชั้น2ต่อ มีอะไรบ้าง ค่อนข้างหนักนิดนึง ตอนยกมายกคนเดียว ดูชั้นที่2นะ อย่างที่2ตัวนี้โอ้ยหนัก เป็นตูด ลองคร่าวๆดูประมาณ2 โลได้นะฮะ นี่เป็นกระจก โคตรเท่ครับเป็นกระจก มีไฟ มีขา ยึดกระจก นี่เป็นพวกแผ่นเพจติดบอดี้ที่ข้างหลัง หนักมาก เหล็กทั้งนั้น นี่เป็นฝาครอบเครื่อง แล้วพวกบอดี้ หัวเก๋งต่างๆ มีขีดระบายความร้อน นี่จะเป็นในส่วนบอดี้นะครับ บุงกี บุงกีก็มีพวก ไฟพวกน็อตพวก บูท ต่างๆฮะ พวกชิ้นส่วนเล็กๆสวยมาก หายไม่ได้เลยนะครับหายนี่เครียด สั่งมาก็จะมาถึง หายไม่ได้ นี่มันแท็ก ใบแท็กฮะ ร้อยมาเรียบร้อย แค่ต่ออย่างเดียว มา2ชุดข้างล่างอีกชุดนึง สวยมาก เหมือนจะชุบมาแต่ก็ไม่ใช่น่าจะเป็น ครึ่งรูปผสม เหล็กผสมอลูมิเนียม ต่อไป มอเตอร์หมุนหัว มอเตอร์สวิงนะ ทำดีมากเลย มอเตอร์ทดมาให้เรียบร้อย สวยมาก เซโวก็ให้มาเต็มช่องนะครับ6ตัวนะครับ6ตัวกันเลย อันนี้จะเป็นพวกประกอบ body แล้ว เป็นตัว roller ตัวบน ฟัน ทองเหลืองด้วย สวยมาก นี่จะเป็นท่อแป๊บสั้นๆนะครับ ก็จะมี บานพับ ข้อต่อเข้าสายไฮดรอลิก ปืนต่างๆ มี speed 120 แอมป์ตัวนี้น่าจะใช้กับ ตัว มอเตอร์สวิงนะ ส่วนตัวนี้3ตัวนี้ เป็น speed 320 แอมป์นะครับ เป็นตัว ขับ track สองข้าง ไม่ใช่สิ อันแรกนี้น่าจะเป็น ตัวขับปั๊ม3ตัวนี้จะเป็น ขับ track 2แล้วก็สวิง1ให้มา3ตัว ก็ต่อ มีแผ่นปิด ข้างใต้ นี่แผ่นปิดตัวบน มีตัว บันได เป็นน็อต ต่างๆครับ ตัวนี้ดู สวยงาม สกรูนี่ คร่าวๆรวมๆน่าจะเกือบ1,000ตัวนะ จากที่สังเกตดูแล้ว มีทั้งตัวเล็กตัวน้อย หายไม่ได้นะครับเนี่ย หาไม่ได้ แผ่นปิด ตัวนี้ ชอบมาก แผ่นฐาน เหมือนจริงมาก เหมือนจริงมาก สวยอะ จุดเข้าที่ก่อนนะเดี๋ยว ต้องจุด เดี๋ยวจะไปดูวาล์วต่อนะ ดูวาล์วว่าจะเป็นตัวไหน ขอเก็บตรงนี้ก่อน นี่ วาล์วของเรา ให้มา6ช่องเต็มๆเลยนะ มีตัวรีลิฟ วาล์วด้วย สุดยอด ตอนแรกดูจาก ของเมืองนอกนะครับ ได้มาแค่3ไม่คิดว่า จะมา6ตอนแรกยังลังเลใจอยู่ว่าจะมา3ตัวปรับแรงดันด้วย เอ้ roller นี่ roller กับ ขา roller โอ้ แน่นอน ตัวนี้ไม่รู้อะไรเดี๋ยวไปดูอีกที นี่ก็จะเป็น พวกแท็ก เสริมบูท โอ้ช่องนี้เยอะ เป็นพวก อะไรต่างๆนะ น็อตตะปู เยอะอยู่ สลักของ แขน สปริง ดัน roller ดัน track แข็งเลย เขาบอกว่า คันนี้อะไรไม่ต่ำกว่า 1,000 ชิ้นแน่ๆมองด้วยสายตาแล้ว อันนี้จะเป็น body นะครับ น่าจะเป็นภายใน ของหัวเก๋ง ภายในหัวเก๋ง น่าจะเป็นเรซินนะ เก้าอี้ นี่เป็นตัวจำสาย ตัวจำสาย นี่เป็นตัว บังคับแท็กนะฮะ บังคับแท็ก ติดข้างใต้ roller นะครับ ใน roller น่าจะฝั่งละ7ตัว roller 7ตัว สุดท้าย สายไฮดรอลิก4คูณ4มิลคูณ75มิล เป็นสายอ่อน สายอ่อนแล้วข้อต่อ สายต่อน้ำมัน เป็นกระจกกับ กาบข้าง body สุดท้ายนะครับเฟรมเอก โอ้โห ว่าแล้วหนักอะไร หนักตัวนี้ หนักกว่าตูดอีก โอ้โห หนักมาก ผมว่าขึ้นจากเหล็ก ทั้งชิ้นเลยเนี่ยไม่ใช่อลูแน่ๆเหล็กทั้งชิ้นเลย โอ้โห หนักมาก ผมว่ารวมๆประมาณ3 โล โอ้สุดยอด หนักไอ้นี้นี่เอง หนักกว่าเพื่อนเลย เฟรมเอก ก็หมดแล้วครับ มี2ชั้น ก็เดี๋ยวค่อยๆทยอย ประกอบนะครับ หลังจากนี้ ก็เดี๋ยวดูตามคู่มือเข้าไป ว่า ประกอบยังไงบ้าง ชิ้นส่วนไหนต้องทำสี ไม่ทำสี ก็ อาจจะไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะครับ เพราะ บางอย่างผมก็ ยังไม่รู้เท่าไหร่เพิ่งจะมาจับนะฮะ แต่ก็ เข้าใจไม่ยากเท่าไหร่ก็ เดี๋ยวค่อยศึกษาไปเรื่อยๆ คันนี้เป็นคันแรกสำหรับผมนะครับ แต่ผมจะ ทำออกมาให้ดีที่สุดนะฮะ เดี๋ยวรอคอยติดตามผลงาน จาก ANUWAT RCSCALE นะครับ คันนี้อาจจะไป ประกอบที่ ร้านใหม่ของเรานะครับ ที่กำลัง ที่เช่าไว้อยู่ ตอนนี้มีเป็นร้านของเราแล้วนะฮะ จะย้ายไปที่นั่นประกอบที่นั่น เพราะตรงนั้นมีพื้นที่กว้างกว่า ยังไงเดี๋ยวติดตามชมทาง เพจนะครับ จะอัปเดต ให้เจ้าของดูแล้วก็ให้เพื่อน เพื่อนพี่ๆได้ดูกันด้วยนะฮะ ไงขอจบ คลิปการรีวิว unbox แต่เพียงนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ